สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องกบิลมาพรหมญาณนะคะ ก็ก่อนที่เราจะเข้าไปดูคลิปกันนะคะ ก่อนอื่นเลยแม่หมอก็ต้องขออนุโมทนาบุญกับทุกๆบุญนะคะ ที่ได้ร่วมนะคะเอ่อโอนเงินกันเข้ามานะคะ เพื่อสร้างบุญร่วมกันนะคะ ซึ่งเป็นบุญที่แม่หมอจะจัดทำขึ้นแล้วก็ประชาสัมพันธ์มาโดยตลอดนะคะ ก็คือวันที่ สิบห้า เดือนมิถุนายนนี้นะคะ หลวงตาม้าจะมาสวดมนต์ที่จังหวัดชลบุรีนะคะ ที่พัทยานะคะ ก็ในวันนั้นเนี่ยจะมีการแจกโรงทานนะคะ ซึ่งณตอนนี้เนี่ยนะคะ คือแบบว่าโรงทานที่แม่หมอจะทำเนี่ยค่ะ คือจะเป็นการแจกขนม <laughs> ชิฟฟ่อนมะพร้าวอ่อนนะคะ ก็ทั้งหมดจำนวน สามร้อย ชิ้นด้วยกันนะคะ แล้วก็จะมีการถวายผ้าไตรด้วยเช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็ณตอนนี้เนี่ยค่ะ ก็คงจะเปิดรับต่อไปเรื่อยๆนะคะ ก็แม่หมอจะรับนะคะ บุญตรงนี้เนี่ยค่ะ จนถึงวันที่ สิบสี่ เดือนมิถุนายนตอน ห้าโมงเย็นนะคะ ใครที่อยากจะร่วมปัจจัยนะคะ มาเพื่อร่วมสร้างร่วมอะไรกันด้วยแล้วเนี่ยค่ะ คือแม่หมอก็จะดูนะคะว่าเงินที่เกินมาจากค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับเรื่องของโรงทานตรงนี้เนี่ยค่ะ มันมากพอที่จะให้ทำผ้าป่าหรือเปล่านะคะ ก็คิดว่าน่าจะน่าจะเกินไปเยอะเลยล่ะ คิดว่าแม่หมอคงจะต้องทำผ้าป่าด้วยเช่นเดียวกัน <laughs> ก็ขออนุโมอนุโมทนาบุญกับทุกๆบุญจริงๆนะคะ คือแบบดีใจปากสั่นเลยพูดผิดพูดถูกไปหมดเลย <laughs> คือไม่คิดว่าทุกคนจะร่วมบุญกันมาเยอะขนาดนี้นะคะ แล้วก็แม่หมออาจจะไม่ได้ตอบในทุกๆข้อความนะคะ ที่ที่เอ่อมีการคอมเมนต์มาบอกกันว่าเออแบบร่วมบุญแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คือขอให้รู้ไว้เลยนะคะว่าแม่หมอรับรู้นะคะทุกทุกๆยอดโอนที่โอนเข้ามา และไม่ได้เกี่ยงงอในเรื่องของยอดหรือว่าจำนวนเลยนะคะ ให้มากให้น้อยแล้วแต่กำลังทรัพย์ของทุกๆคนเลยนะคะ บางคนแบบว่าเออเม้นเข้ามาว่าแบบ เอ่อขอร่วมบุญด้วยนะคะ น้อยหน่อยนะอะไรเงี้ย คือเอาจริงๆนะไม่ต้องพูดหรอกว่าน้อยให้น้อยให้เยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เอาตามกำลังทรัพย์ที่เรามีอยู่นะตอนนี้เลยนะคะ สิ่งสำคัญที่สุดอ่ะมันคือใจของพวกคุณต่างหากค่ะ ว่าแบบว่าเอออยากจะมาร่วมสร้างร่วมทำบารมีด้วยกันนะคะ แล้วก็ขอให้เอ่อต้องบอกว่าขอบคุณอีกครั้งหนึ่งก่อนเลยจริงๆแล้วกันนะคะเออคือแบบอาจจะไม่ได้ตอบกลับนะ แต่แม่หมอรับทราบจริงๆนะคะ ทุกๆยอดที่โอนเข้ามาเลยนะ แล้วก็ ก่อนอื่นนะคะ ก่อนที่จะเข้าไปดูคลิปกันนะคะ แม่หมอก็ต้องแบบว่าขอเอ่อขอบพระคุณนะคะ แล้วก็ขอให้บารมีนะคะของครูบาอาจารย์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ได้โปรดช่วยดูแลปกป้องรักษาทุกๆคนนะคะ ที่ร่วมบุญกันมานะคะ รวมไปจนถึงผู้ติดตามช่องกบิลมาทุกๆทุกๆคนเลยนะคะ ขอให้มีความสุขและความเจริญนะคะ ให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะ มีแต่ความสุขนะคะ ปราศจากความทุกข์นะคะ แล้วก็ให้ร่ำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐี อย่าได้ติดขัด อย่าได้ขัดสนใดๆนะคะ อะไรที่ปิดก็ขอให้เปิดนะคะ ขอให้ดวงชะตาเปิด ทรัพย์เปิดนะคะ แล้วก็สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ ทุกๆคนขอบคุณมากเลยค่ะ เอาละค่ะไปรับชมรับฟังคลิปประจำเดือน ดูดวงประจำเดือนกันได้เลยค่ะ เอาละค่ะ สำหรับชาวเดือนกุมภาพันธ์นะคะ ก็แม่หมออยากจะบอกว่าแม่หมอไม่ได้ดูเป็นราศี ไม่ได้ดูเป็นลัคนา แต่เอาเป็นคนที่เกิดเดือนนั้นๆไปเลยนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วอันนี้นะคะจะเป็นคลิปของชาวเดือนกุมภาพันธ์ค่ะ เอาละก็ก่อนอื่นเลยนะคะ ก็ต้องขออนุญาตครูบาอาจารย์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคนที่ผ่านเข้ามาเห็นคลิปนี้นะคะ และนี่เป็นการทำนายโดยภาพรวมนะคะ ไม่ได้เฉพาะเจาะจงว่าเป็นดวงของใคร เพราะฉะนั้นแล้วมันอาจจะมีตรงบ้างหรือว่าไม่ตรงบ้าง เอาเป็นว่าคุณดูคลิปนี้เอาไว้ใช้สำหรับอ้างอิงการใช้ชีวิตบางส่วนเนาะ แต่ไม่ใช่ทั้งหมดของชีวิตค่ะ เปิดไพ่สิบสองใบกันไปเลย พระกฤษณะพระคุณนนทีพระแม่ธรณี พญาครุฑกับนางกากี พญาพาลีจับปูทศกัณฐ์ รจนากับสังทอง พระแม่อุมาเทวี เทพพระอังคาร พระอินทร์ พระศิวะ พระอรุณเทพบุตร และ <coughs> พระวิษณุกรรม โอเค เอาละสำหรับชาวเดือนกุมภาพันธ์นะคะ ในช่วงเดือนมิถุนายนนี้นะคะ ต้องบอกเลยว่าคุณใช้ชีวิตชิลมากเลย <laughs> อารมณ์ดี อารมณ์ดีทั้งเดือนเลยนะคะ ต่อให้แบบว่าเรื่องของปัญหาการเงินเอ่ย หรือว่าการงานอะไรก็ตามแต่จะมีปัญหากับคุณนะคะ แต่คือแบบว่าเหมือนกับ คุณมองว่า เฮ้ย ปัญหาทุกอย่างมันหาทางออกได้แหละ เป็นฟีลลิ่งนั้นเลยค่ะ แล้วคุณก็เชื่อมั่นในเรื่องพวกนี้ เพราะฉะนั้นแล้วคุณก็เลยแบบว่า เออ ใช้ชีวิตไปได้แบบเรื่อยๆเว้ย และอีกอย่างหนึ่งเลยนะคะ มันเป็นช่วงเดือนที่แบบว่าถึงแม้ว่ามันจะมีพายุลมฝนอุปสรรคใดๆก็ตามแต่เนี่ยค่ะ โหมกระหน่ำใส่คุณนะ แต่มันจะมีบางปัญหานะคะ ที่มันสามารถที่จะแบบว่าลุล่วงไปได้ด้วยตัวของมันเอง โดยที่บางทีคุณยังไม่ต้องแบบทำอะไรเลยด้วยซ้ำไปนะคะ อีกส่วนหนึ่งเลยก็คือมันจะเป็นสภาวะของการที่แบบว่า มันจริงๆแล้วอะ คุณรู้ว่ามันมีปัญหาแต่คุณไม่ได้เพิกเฉย แต่มันเป็นการอดทนอดกลั้นกับ กับปัญหาที่เกิดขึ้นนะคะ คือแบบบางทีมันก็จะมีแบบว่าความดื้อรั้นในบางอย่างที่เชื่อว่าคุณดูดิ มีวัวตั้งสองตัว <chuckles> คือเอาจริงๆอะวัวก็จะเป็นแบบอะไรที่ เอ่อ ดูเหมือนจะเชื่อง ดูเหมือนจะเชื่อฟัง แต่ในความเป็นจริงแล้วเขามีความดื้อในส่วนตัวของตัวเองนะคะ แต่รับผิดชอบดีนะคะ รู้จักในเรื่องของหน้าที่การงานของตัวเองเป็นอย่างดี คือมันก็เลยแบบว่าเป็นช่วงของการที่แบบ เออ ก็ อืม ก็ไปเรื่อยๆแล้วกันอะไรอย่างเงี้ย ภาระหน้าที่มีก็ยังทำอยู่นะ ก็ยังแบบว่า เออ ต้อง ต้องแบบว่ารับผิดชอบในส่วนของสิ่งที่ตัวเองมี สิ่งที่ตัวเองจะต้องทำให้เป็นอย่างดี อะไรแบบนี้เป็นต้นนะคะ มันมีความสุขกายสบายใจก็แล้วกันค่ะ ในส่วนหนึ่ง คือแบบว่าก็ใช้ชีวิตแบบพอเพียงไป อะไรแบบนี้ แล้วก็มันก็จะมีในเรื่องของแบบว่ามีความเป็นอยู่ที่ เรียบง่ายสบายๆนะคะ ไม่ได้ยึดมั่นถือมั่นในเรื่องของวัตถุ หรือว่าหลงไหลได้ปลื้มไปเรื่องกับแบบ เออ ความหรูหราอะไรประมาณเนี้ยนะ เออ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ก็เลยแบบเหมือนกับว่าพอมัน พอมันไม่มีในเรื่องของการที่แบบว่าจะต้องวิ่งไขว่คว้าของของนอกกายแล้วเนี่ย มันเลยกลายเป็นว่าคุณแบบ โอ้ แฮปปี้เลยอะ มีความสุขไปเลยอะ แต่ไม่ได้หมายความว่าจะละทิ้งซึ่งทุกสิ่งทุกอย่างอย่างที่บอกไปนะคะ ในเรื่องของการเงินนะคะ ยังคงมีสภาวะที่ต้องแบกรับภาระอะไรหลายๆอย่าง <coughs> ขออภัยค่ะ คือคุณต้องแบกรับภาระเรื่องของค่าใช้จ่าย มันเหมือนกับว่าคุณเป็นคนที่จะต้องดูแล อ่า ทุกๆคนในครอบครัว หรือไม่ก็จะต้องแบบว่าหาเงินมาเพื่อเลี้ยงดูบุพการี เลี้ยงดูคนในครอบครัวให้อยู่กินอิ่มนอนหลับอะไรแบบนี้นะคะ คือคุณสามารถที่จะอดทนให้กับพวกเขาเหล่านั้นได้อยู่แล้ว แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเลยก็คืออย่างที่บอกไปว่า เออ มัน มันแบบ มันจะเป็นช่วงของการใช้ชีวิตแบบ แบบไม่ได้คาดหวังว่าจะต้องมีในเรื่องของแบบเงินทองหรือว่าสิ่งของนอกกายอะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยในช่วงเนี้ยมันเป็นช่วงของการที่แบบว่ารู้จักใช้เงินกันแล้วกันนะคะ เรื่องของแบบว่าการสร้างครอบครัวเอยอะไรเอยสำหรับบางคนนะ อาจจะมี เอ่อ กำลังวางแผนไว้อยู่ ว่าอยากที่จะมีบ้านเป็นของตัวเองนะคะ หรือบางคนเนี่ยนะคะ คิดว่าอยากจะเก็บเงินสักก้อนเพื่อที่จะไปถอยรถ เออ อะไรแบบนี้เป็นของตัวเอง คือมีความคิดภายในใจว่า เฮ้ย ฉันจะต้องมีความมั่นคงในชีวิตบางอย่างบ้างแล้วล่ะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ก็เลยจะต้องมีการแบบว่ารู้จักใช้เงิน อืม วางแผนที่จะใช้ในอนาคต ก็เลยมีการเก็บหอมรอมริบกัน เออ ค่อนข้างที่จะแบบว่า เออ แบบเป็นระเบียบ มีความรอบคอบในเรื่องของการใช้จ่าย เออ ในช่วงนี้นะคะ อืม แต่ว่า มันก็จะมีสภาวะที่แบบ เนื่องจากว่าเนี่ยแหละคุณแบกรับภาระอะไรบางอย่าง เดี๋ยวมันจะมีเรื่องให้คุณเนี่ยค่ะ ต้องใช้เงินหมดไปกับการที่คุณจะต้องแบบว่าดูแล เอ่อ อาจจะเป็นบุพการี หรืออาจจะแบบช่วยเหลือใครสักคนในครอบครัวนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่เป็นผู้ชาย อาจจะเป็นคุณพ่อ หรือว่าอาจจะเป็นญาติทางฝ่ายชาย อืม ที่ ที่แบบมีอายุเยอะกว่านะคะ ช่วยเหลือเขาไปตามนั้น มันก็เลยทำให้คุณเนี่ยค่ะ อาจจะแบบว่าไม่สามารถเก็บเงินได้เป็นกอบเป็นกำตามที่ตัวเองตั้งใจหวังเอาไว้ได้นะคะ แต่ใดๆแล้วเนี่ยเชื่อเหลือเกินนะคะว่าบุญจากการช่วยเหลือ ตรงนี้เนี่ยจะทำให้ในอนาคตเนี่ยอาจมีเรื่องดีๆเกิดขึ้นนะคะ เออ แบบสำเร็จได้แหละ เพียงแต่แค่ว่า สิ่งที่คุณมุ่งมั่นตั้งใจหวังไว้ ว่าอยากที่จะให้แบบว่า เออ เก็บเงินเป็นก้อนได้สักก้อนหนึ่ง เอาไปดาวน์รถดาวน์บ้านซะหน่อยซิอะไรอย่างเงี้ย ทำให้แบบว่า เออ มันเป็นเหมือนแบบเป็นพื้นฐานสำคัญของชีวิตของสังคมในสมัยนี้ไปแล้ว ของโลกสมัยนี้ไปแล้ว ที่มันจะต้องมีบ้านมีรถอะไรประมาณนี้นะคะ เออ คือถ้าเกิดว่าการคมนาคมของบ้านเรามันดีเท่ากับประเทศอื่นๆเนี่ย คือคุณอาจจะไม่จำเป็นที่จะต้องมีเลยก็ได้ แต่อันเนี้ยคือมันก็ค่อนข้างลำบาก ก็เลยเป็นสิ่งที่คุณคิดไว้ว่า เนี่ยมันจำเป็นที่จะต้องมีแล้วล่ะ ประมาณนี้นะคะ เพราะนั้นแล้วก็ไม่เป็นไรค่ะ บริหารจัดการเงินให้ดีต่อไปก็แล้วกัน อย่างน้อยๆอ่ะคุณรู้แล้วล่ะว่าระบบในการจัดการเงินเก็บหอมรอมริบ หรือว่าจัดเอ่อบริหารอะไรพวกนี้ในอนาคตอ่ะ มันจะต้องทำอย่างไรบ้างนะคะ เป็นลักษณะแบบนั้นไป แล้วก็ยังคงที่จะต้องแบบว่า <coughs> อดทนทำมาหากินนะคะ ต่อให้ในเรื่องของการงานของคุณนะมันจะมีปัญหามากก็ตามแต่ ในช่วงเนี้ยต้องบอกเลยว่าชาวเดือนกุมภาพันธ์นะคะ คือ เอ่อ ถ้าใครก็ตามแต่นะคะที่ทำงานประจำนะคะ หรือแม้แต่กระทั่งแบบว่า เออ อาจจะมี อาจจะมีแบบธุรกิจอะไรก็ตามเป็นของตัวเองอะไรอย่างเงี้ย ต้องบอกเลยว่า จะมีปัญหาก็แล้วกัน ปัญหาในด้านใด ปัญหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของ เอ่อ ผู้หลักผู้ใหญ่ในที่ทำงานนะคะ มันจะมีความขัดแย้งกันเกิดขึ้น มีทัศนคติที่ไม่ตรงกัน มีความเห็นไม่ตรงกัน เรื่องนี้ค่ะ คืออันเนี้ยต้องเตือนเพราะว่าคุณเป็นพวกดื้อเงียบ เอ่อ ถ้าเกิดว่ามีการคัดค้านอะไรกันเกิดขึ้นแล้ว แล้วก็ ผู้ใหญ่คนเนี้ยเขาจะไม่พอใจ แล้วสุดท้ายแล้วเนี่ย เรื่องมันอาจจะเกิดขึ้นกับคุณ คุณอาจจะกลายเป็นว่าถูกบีบคั้นนะคะ ในหลายๆเรื่อง ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการทำงานที่ต้องแบบว่าเหมือนถูกกลั่นแกล้งอะ ให้ต้องทำคนเดียว หรือไม่ก็ขอ เค พี ไอ แบบตั้ง เค พี ไอ ไว้สูงๆ แล้วให้คุณต้องจัดการให้สำเร็จ ถ้าไม่สำเร็จกลายเป็นความผิดของคุณอะไรแบบนี้เป็นต้น อันนี้คือสิ่งที่ต้องระวังนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย อืออห่อหมกไปก่อนดีกว่านะ เพราะถ้าเกิดว่า มีเรื่องหรือว่างัดข้อกับผู้ใหญ่คนนี้ไปเนี่ย มันไม่มีประโยชน์ค่ะ มันมีแต่เสียกับเสียนะคะ ซึ่งดูทรงแล้วอ่ะ อาจจะเป็นโมเมนต์นี้นะคะ เพราะว่ามันจะมีความแบบว่ากดดันกันเกิดขึ้น แล้วแถมเหล่าบริวารของคุณก็ไม่อาจที่จะช่วยเหลือคุณได้ได้อย่างที่คุณต้องการ นะคะ เอ่อ ในอีกแง่มุมนึงแล้วเนี่ย คนกุมภาพันธ์นะคะ บางคนอาจจะเป็น เอ่อ ผู้บริหารระดับสูง หรือว่าเป็นคนที่จะต้องแบบว่าดูแลกิจการธุรกิจของตัวเอง ซึ่งมีเหล่าบริวารอยู่ภายใต้อำนาจของคุณที่คุณจะต้องดูแลจัดการเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะ บริวารเหล่านี้เนี่ยนะคะ ค่อนข้างที่จะหวังพึ่งพาได้ลำบากกันแล้วกันใช้คำนี้ ก็กลายเป็นคุณนั่นแหละที่จะต้องแบบว่าดูแลจัดการเองอะไรเอง ซึ่ง บางทีอ่ะคุณก็เปลี่ยนไปตามอารมณ์ของตัวคุณเองด้วยเช่นเดียวกัน มันเลยทำให้แบบว่าเหล่าบริวารเกิดความสับสน เกิดการแบบว่า อืม ขัดแย้งกันเกิดขึ้นว่า เอ๊ะ ทำไมพี่คิดแบบนี้ ทำไมคุณคิดแบบนั้น อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็เลยทำให้แบบว่าแนวทางในเรื่องของการบริหารน่ะ มันมีความแก่ง แกว่ง เออ แกว่งแบบไม่มั่นคง ไม่แน่นอน ไม่ถาวร เกิดความแบบว่ากดดันกันเกิดขึ้น แบบบังคับกันคาดหวังซึ่งกันและกัน ซึ่งอยากจะบอกเลยว่าคุณไปคาดหวังอะไรกับบริวารในช่วงนี้ไม่ได้ เพราะว่าบริวารเองก็ไม่ได้เก่งมากพอ คุณจะต้องแบบว่ามาคิดและคำนึงถึงว่าสิ่งที่พวกเขาเหล่านั้นขาดอะมันคืออะไร เพราะถ้าไม่อย่างนั้นแล้วอะคุณ คุณจะกลายเป็นแบบถูกหมายหัวไว้ว่าคุณคือ เอ่อ หัวหน้าที่เอาแต่สั่ง ไม่ได้ดูในเรื่องของศักยภาพหรือว่า เอ่อ เครื่องไม้เครื่องมือที่มันแบบไม่ได้เพียงพอต่อการที่จะทำให้ประสบความสำเร็จตามที่คุณมุ่งหวังไว้นะคะ เอ่อ หรือไม่ก็ในแน- ในแนวตรงกันข้ามเลยก็คือคุณเป็นลูกน้องเขา แล้วคุณก็ถูกหัวหน้าบีบมาในลักษณะแบบนี้นะคะ ก็ทำให้แบบว่า เออ เกิดความสับสนร้อนรนกันไป สิ่งที่คุณ ทำเนี่ยค่ะ คือแบบว่าเนื่องจากพึ่งพาใครไม่ได้แล้ว คุณเลยจำเป็นที่จะต้องใช้งัดศักยภาพของตัวเองออกมาใช้ให้อย่างเต็มที่ ต้องมีแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ คุณจะมีความมั่นใจและมีความวู่วามอะไรบางอย่างด้วย ทั้งๆที่จริงๆแล้วภายนอกของคุณน่ะ มันดูแบบไร้พิษสงมาก ไร้เดียงสาสุดๆไปเลย แต่พอคุณแบบคิดที่จะมุ่งมั่นทำสิ่งใดแล้วก็ตามแต่คุณทำคือคุณทำเลย แล้วแบบไม่ได้ปรึกษาใครด้วย อันนี้คือสิ่งที่ต้องระวัง เพราะมันจะนำพามาซึ่งความขัดแย้งระหว่างตัวคุณกับบริวารของคุณ และรวมไปจนถึงกับหัวหน้าหรือว่าผู้หลักผู้ใหญ่ที่ เอ่อ ทำงานเกี่ยวข้องกับคุณด้วยเช่นเดียวกัน มันจะกลายเป็นความขัดแย้งไปทั้งหมดเลยค่ะ แล้วมันทำให้อยู่ในสภาวะของความอึดอัด คับแค้นใจ เครียดกังวลสับสนหลายอย่างเลยค่ะ อีกอย่างหนึ่งเลยก็คือสภาวะอุปสรรคปัญหาของคุณในช่วงเดือนนี้ เดือนมิถุนายนนี้ มันก็คือการที่คิดไม่เหมือนคนอื่นนะคะ เป็นความคิดที่แตกแยก คุณอาจจะไม่ได้ผิดหรอก แต่คนที่ไม่ได้คิดเหมือนคุณก็ไม่ได้ผิดด้วยเช่นเดียวกัน มันคือทั้งสองฝ่ายอะ ระหว่างคุณกับฝ่ายตรงข้าม มันหาตรงกลางมาเจอกันไม่ ไม่เจอ ต่างคนต่างถือทิฏฐิของตัวเอง ยึดมั่นในความคิดของตัวเอง ไม่ได้มีการแบบว่ามาสังคายนา หรือว่าไม่ได้มีการมาแบบ brainstorming talk กันว่า เฮ้ย คุณคิดแบบไหนหรอ แต่เราคิดแบบนี้นะ อะไรเงี้ย จะทำไงให้สามารถปรับความคิดทั้งสองอย่างเนี้ย มาอยู่ตรงกลางแล้วเดินร่วมกันไปข้างหน้าได้ มันไม่ได้มีการพูดคุยกัน ต่างคนต่างเงียบ ต่างคนต่างส่องกัน ต่างคนต่างแบบว่า อ่ะ ฉันสั่งงานเธอไป เธอไปทำให้ได้ตามนี้ โดยที่ไม่มีการไถ่ถามอะไรอย่างที่บอกอะค่ะ เพราะนั้นแล้วเนี่ย ก็เลยจะต้องแบบว่าเตือนด้วยความ เอ่อ ด้วยความเป็นห่วงนะคะ ในเรื่องพวกนี้ เพราะถ้าเกิดว่ามีคนมาพูดอะไรกับคุณแล้ว แล้วก็คุณคิดว่าความคิดนี้ของคุณนะคิดมาดีแล้ว แต่ในความเป็นจริงแล้วมันอาจจะยังไม่ถึงที่สุด ไม่ใช่ว่าไม่ดี แต่มันอาจจะยังไม่ครอบคลุมมากพอ ลืมนึกไปว่ามันขาดด้วยเรื่องของอุปกรณ์ ลืมนึกไปว่ามันขาดด้วยเรื่องของการเรียนรู้ เอ่อ หรือว่าแบบองค์ความรู้ของคนที่แบบเออยังขาดแคลนอยู่ มันเลยทำให้เขาอะทำไม่ได้ถึงศักยภาพนั้นเท่านั้นเองนะคะ ในส่วนของบ้าน <coughs> ช่วงเดือนนี้ถ้าคุณคิดว่าคุณจะทำอะไรกับบ้านแล้วแล้วก็ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ในส่วนของหน้าบ้าน และหลังบ้าน ทำให้ดีนะคะ อืม ทำให้ดี เพราะมันอาจจะมีปัญหาในเรื่องของ อืม ฮวงจุ้ยได้เช่นเดียวกัน คุณลองไปศึกษาดีๆอะค่ะ ว่าปีนี้นะคะ เป็นยุคอะไร ทำทิศไหน บ้านคุณอยู่ทิศไหน หลังบ้านอยู่ทิศอะไร คุณสามารถที่จะต่อเติมทำได้จริงหรือเปล่า เพราะมันอาจจะทำให้แบบว่าคุณทำไปแล้วมันเกิดความผิดพลาด เกิดอุบัติเหตุเกิดขึ้นแบบกระทันหัน แล้วมันทำให้แบบว่าพลังงานของบ้านทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยค่ะ เสียไปเลย คิดดีๆนะคะ ปรึกษาผู้รู้ก่อนที่จะทำการอันใดนะคะ โดยพลการเนาะ เออ เป็นลักษณะประมาณนั้น เพราะไม่งั้นเราติดอาถรรพ์หมดแน่ๆนะคะ แต่อย่างใดก็ตามแต่นะคะ ถึงแม้ว่ามันจะมีสภาวะของความเครียดวิตกกังวลสับสนหรืออะไรก็ตามแต่ ขอให้คุณใจเย็นเข้าไว้ ซึ่งคุณใจเย็นได้อยู่แล้วล่ะ ชิลมากด้วยเช่นเดียวกัน แต่ว่าก็ขอให้แบบใส่ใจเพิ่มขึ้นมาอีกสักนิดนึง เพราะถ้าไม่อย่างนั้นแล้วเนี่ยค่ะ มันจะมีปัญหาอย่างที่บอกไป ในเรื่องของ สิ่งที่คุณจะต้องระวังนะคะ อีกอย่างหนึ่งเลยก็คือ ช่วงนี้เดินทางไปไหนมาไหนนะคะ อย่าขับรถเร็วค่ะ เพราะมีเกณฑ์มากว่าคุณอาจจะ ประสบอุบัติเหตุได้นะคะ มีการเฉี่ยวชนกันเกิดขึ้น ชนกับรถบัสคันใหญ่ เออ คุณขับรถมาด้วยความเร็วนะคะ มีปาดซ้ายแซงขวา ไม่ ในช่วงระหว่างที่คุณแบบว่าตัดสินใจอยู่ เอ๊ะ จะ จะ จะแซงซ้าย จะ จะ จะขวาดี บางทีขับคล่อมเลนอะไรอย่างเงี้ย ไปเฉี่ยวชนเข้ากับรถคันใหญ่ เออ อาจจะไม่ใช่รถบัส แต่เพียงเดียวคันใหญ่ก็เลยก็แล้วกัน เออ แบบรถบรรทุก รถสิบล้ออะไรอย่างเงี้ย คือได้หมดนะคะ อันเนี้ยคืออันตรายนะคะ คือสิ่งที่คุณจะต้องระมัดระวังเอาไว้ด้วยนะคะ จนทำให้คุณมีอาการบาดเจ็บนะคะ เลือดตกยางออก เดือนนี้มีเกณฑ์ที่อาจจะต้องเสียเลือดเสียเนื้อนิดนึงนะคะ เพราะนั้นแล้วเนี่ยก็ ขับรถขับลาขอให้ใช้ความระมัดระวังและอย่าขับด้วยความเร็วสูงมากจนเกินไปค่ะ ทีนี้นะคะ ในเรื่องของ สิ่งที่คิดเอาไว้ สิ่งที่คุณแบบคาดหวังเอาไว้ บางคนนะคะ ที่เกิดเดือนกุมภาพันธ์เนี่ย กำลังคิดที่อยากจะเริ่มต้นใหม่ ทำสิ่งใหม่ เช่น เปลี่ยนงาน ย้ายงาน หรือทำธุรกิจอะไรใหม่ๆ กิจการใหม่ๆ ที่เป็นของตัวเองนะคะ ต้องบอกเลยว่ามัน มันเป็นเรื่องที่คุณไม่ถนัดเลย มันเป็นเรื่องที่ ไม่ได้อยู่ใกล้ตัวคุณเลย คือเรียกได้ว่ามันเป็นเรื่องแปลกใหม่มากๆสำหรับคุณ มันเลยทำให้คุณรู้สึกสับสนแหละ ว่าแบบเฮ้ยมันจะต้องแบบเริ่มต้นยังไงวะ ไปยังไงต่อดีอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะมีแบบตัดสินใจผิดพลาดบ้างอะไรบ้างนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยขอให้คุณศึกษาให้ดีก่อน อย่าใจร้อน อย่าวู่วาม เพราะภัยพิบัติของคุณในช่วงเดือนนี้ เอาจริงๆนะ คุณมีความชิลอยู่ก็จริง แต่พอถึงเวลาจวนตัวแล้วว่า คุณจะตัดสินใจพุ่งชนปัญหานั้น โดยที่คุณไม่ได้คิดแผนอะไรไว้เลย อืมๆ แล้วมันก็เลยทำให้แบบว่าการตัดสินใจด้วยความวู่วามใจร้อนเนี่ย มันทำ มันทำให้คุณเนี่ยค่ะตัดสินใจผิดพลาดนะคะ ก็ก่อให้เกิดความผิดพลาดเกิดขึ้นได้ด้วยเช่นเดียวกัน เพราะนั้นแล้วสิ่งที่คุณจะต้องระวังคือความวู่วาม คุณอยากที่จะบุกเบิกเปิดชีวิตให้กับตัวเองใหม่ ในลู่ทางใหม่ๆ ในหนทางใหม่ๆก็จริง แต่ถ้าเกิดว่ามันไม่มีแผนรองรับแล้วก็คุณอาจจะเดือดร้อนได้ในภายหลังนะคะ เออ แต่ถ้าเกิดว่าคุณแบบเฮ้ย ค่อยๆเป็นค่อยๆไปไปนะ ค่อยๆดูไป อะไรอย่างเงี้ยนะคะ คือแบบว่าอยากจะเริ่มต้นใหม่จริง วางแผนไว้ก่อน หนึ่ง สอง สาม สี่ ดูสถานการณ์ซิเป็นยังไงบ้าง สิ่งที่เราจะต้องทำในช่วงเดือนนี้คืออะไร แล้วเดือนถัดไปเราจะทำอะไร คือมีการวางแผนให้กับตัวเองในการทำอะไรบางอย่างในสิ่งที่คุณคิดนั่นแหละ เพราะว่าณตอนนี้เอาดีๆนะ คุณก็จะมีแนวความคิดแบบล้านแปดเยอะมากๆ เจ้าแบบแห่งจินตนาการสุดๆไปเลยนะ <laughs> แบบเออมันเป็นเรื่องที่ดีค่ะ แบบช่วงไอเดียบรรเจิดอะ แต่ว่าไอเดียบรรเจิดอะคิดเป็นแผนออกมาด้วยว่าจะต้องทำอะไร ต้องมีการชั่งน้ำหนักเอาไว้ด้วยว่าสิ่งไหนโปรเจกต์หนึ่ง โปรเจกต์สอง โปรเจกต์สาม โปรเจกต์สี่ ที่คุณคิดไว้ทั้งหมด สี่ โปรเจกต์ตรงนี้เนี่ย อ่ะ เผลอๆห้า โปรเจกต์ด้วยซ้ำไป คืออันไหนทำแล้วน่าจะประสบความสำเร็จได้เร็วที่สุดเลือกมาค่ะ คิดเขียนออกมาอย่างรอบคอบ ไม่ใช่ว่าใช้ความรู้สึกและตัดสินเอาจากแบบ ฉันคิดว่าอันนี้แหละ เอาอันนี้เลย อ้าว กลายเป็นว่าใช้เวลานานที่สุดในบรรดาสิ่งที่คุณคิดเอาไว้ทั้งหมด ห้า อย่าง อันนี้แย่เลย เพราะนั้นแล้วเนี่ย ค่อยๆเป็น ค่อยๆไปค่ะ และใน เอ่อ อีกอย่างหนึ่งเลยก็คือในช่วงนี้เนี่ยนะคะ คือแบบว่าถ้าคุณต้องการที่จะปกครองบริวารแล้ว แล้วก็มันจะเป็นช่วงที่คุณเหมือนแบบมีความห้าวหาญบางอย่าง คือแบบอารมณ์มันจะพุ่งพล่าน มันจะแบบตัดสินใจแบบเด็ดขาดแบบโชะโชะโชะ แล้วก็มันจะมีความดุความเข้ม อืม ที่ทำให้แบบว่าเหล่าบริวารรู้สึกไม่ชอบนะคะ ทั้งๆที่จริงๆแล้วอะเราแค่เพียงต้องการจะนำพาให้ทุกๆคนเนี่ยค่ะ ประสบความสำเร็จไปด้วยกัน กินอยู่แบบมีความสุขไปด้วยกัน แต่ว่าก็เป็นเรื่องปกติที่ อืม คนรักเท่าผืนหนัง คนชังเท่าผืนเสื่อนะคะ เพราะนั้นแล้วการกระทำอันใดก็ตามแต่ หรือว่าการจะตัดสินใจอะไรก็ตามแต่ในช่วงเดือนมิถุนายนเนี้ย คุณจะต้องทำด้วยเหตุผลและสติให้มากๆเลยค่ะ ถ้าทำด้วยอารมณ์เมื่อไหร่ปุ๊บ มีการปะทะกันเกิดขึ้นแน่นอนนะคะ แล้วก็ไอ้สิ่งที่คุณคิดเอาไว้เนี่ย มันจะสำเร็จนะคะ เพียงแต่แค่ว่ามันใช้ระยะเวลานาน และสิ่งที่คุณจะต้องทำ มันต้องพึ่งพาในเรื่องของบริวารด้วย คุณทำเองคนเดียวอาจจะลำบากนะคะ มันจำเป็นที่จะต้องพึ่งคนอื่นด้วยสักนิดหนึ่งให้เข้ามาช่วยส่งเสริมคุณ ทำให้แบบว่าเออมันเดินไปด้วยกัน แต่มันจะทุลักทุเลหน่อยนะ ช่วงเดือนมิถุนายนเนี้ย เพราะนั้นแล้วเนี่ยถ้าเข้าลู่เข้ารอยได้เมื่อไหร่แล้ว แล้วก็คุณแบบลองเอามาสังคายนาดูซิว่าปัญหาที่มันเกิดขึ้นมันเกิดจากอะไร และอะไรที่แบบเฮ้ยทำได้ดีอะไรเงี้ย ก็ชูสิ่งนั้นต่อไป เพราะนั้นแล้วเนี่ยถ้ามันยังไม่มีเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นแล้ว แล้วก็ขอให้คุณป้องกันเอาไว้ก็พอนะคะ นั่นก็คือว่าคิดวางแผนก่อน อย่าเพิ่งตัดสินใจอะไรด้วยความวู่วาม แล้วก็ใจร้อน อยากที่จะให้มันประสบความสำเร็จไวๆนะคะ อีกสิ่งหนึ่งเลยก็คือ บุญนะคะ จะช่วยหนุนนำทำให้อะไรที่มันแบบสวิงควบคุมไม่ได้อะรวมไปจนถึงอารมณ์ดี ทรงอารมณ์ดีเข้าไว้นะคะ มันจะช่วยนำพาให้คุณผ่านพ้นเดือนมิถุนายน หรือว่าปัญหาต่างๆในเดือนมิถุนายนเนี้ยไปได้ในที่สุด คุณทำอะไรก็ตามแต่นะคะ ในช่วงเดือนเนี้ย คือมันจะเป็นอะไรที่แบบว่าทำเพื่อการกุศลน่ะ ทำเพื่อ อ่ะ ตามอุดมการณ์ของตัวเอง เออ เป็นลักษณะแบบนั้น เพื่อช่วยเหลือคนอื่น แต่ระวังให้ดีนะคะว่าช่วยมากเกินไปตัวเองจะเอ็นขาดซะเองนะคะ เพราะนั้นแล้วเนี่ยช่วยได้เท่าที่กำลังเราไหว อย่าไปเทหมดหน้าตักเพื่อช่วยเหลือใครเพียงเพื่อต้องการอยากจะได้รับการยกย่องเชิดชูจากคนคนนั้น อยากบอกเลยนะคะว่าช่วงเดือนนี้เป็นอะไรที่ ทำบุญคนไม่ขึ้นสุดๆไปเลยนะคะ ก็เอาเป็นว่าไม่เป็นไรค่ะ ช่วยเท่าที่เราช่วยได้ก็แล้วกัน เราไม่ต้องหวังผลตอบแทนอะไรนะคะ ก็เอ่อสุดท้ายแล้วเนี่ยค่ะ ถ้าวางแผนมีสติดีๆนะคะ คิดทำการสิ่งใดให้รอบคอบนะคะ แล้วก็สร้างบุญสร้างกุศล โดยเฉพาะอย่างยิ่งตอนที่อยู่ที่บ้านนะคะ มันจะช่วยทำให้คุณผ่านพ้นเรื่องราวปัญหาและอุปสรรคต่างๆไปได้ในช่วงเดือนมิถุนายน และสำหรับใครก็ตามแต่นะคะ ที่คิดอยากจะขายบ้านหรือเอาบ้านไปจำนอง เพื่อที่จะเอาเงินทองอะไรพวกนี้มาช่วยเหลือคนอื่น ระวังให้ดีค่ะ ว่ามันจะไม่ได้คืน ได้เงินเอามาอุ้มชูคนอื่น แต่สุดท้ายคุณจะไม่มีบ้านอยู่เอา อันนี้ต้องระวังเอาไว้ให้ดีเลยนะคะ อย่างที่บอกไปคุณช่วยเท่าที่ตัวเองช่วยได้ คุณอย่าไปฟังว่าแบบ เฮ้ย เห็นว่ารวยนี่ ทำไมให้ได้เท่านี้เอง อย่าไปสนใจค่ะ เออ อย่าไปสนใจคำคนพวกนั้น แม้แต่ตัวเขายังเลี้ยงดูตัวเองไม่ได้ ต้องมาให้เราช่วยเหลือเลย ยกเว้นพ่อแม่นะ เออ ก็คือแบบว่าแล้วมีสิทธิ์อะไรมาว่าเราแบบนี้ เพราะฉะนั้นแล้วคุณอย่าไปอ่อนไหวกับคำพูดพวกนี้ ดูแล ตัวเองให้ดีค่ะ ดูแลตัวเองให้ดี แล้วเดี๋ยวมันจะผ่านไปนะคะ เออ อย่างน้อยๆเนี่ยก็ยังมีแบบเหล่าเทพเทวดาคอยปกปักรักษาคุ้มครองคุณอยู่กันแล้วกัน คอยปกป้องคุ้มภัยเป็นอย่างดี ให้หมั่นสวดมนต์สร้างกุศลเข้าไว้นะคะ แล้วเดี๋ยวโอกาสหน้าฟ้าใหม่ฟ้าเปิดเมื่อไหร่ปุ๊บ เดี๋ยวมันจะได้เจออะไรดีๆอย่างแน่นอนค่ะ เอาละค่ะ ก็จบลงกันไปแล้วนะคะ ก่อนจากลากันไปนะคะ รบกวนกดติดตามนะคะ กดไลค์ถ้าคุณชอบคลิปนี้ก็แชร์ออกไปเพื่อเป็นวิทยาทานและเป็นสะพานบุญร่วมกันนะคะ เอ่อ ใครที่อยากดูดวงส่วนตัวนะคะ หรือแม้แต่กระทั่งแบบว่าอยากที่จะสนใจในเรื่องของสร้อยหินมงคลที่จะมาช่วยเสริมดวงชะตาให้กับคุณแล้ว แล้วก็ทักมาได้ที่ ไลน์ ไอ ดี ที่ทุกคนเห็นอยู่นะตอนนี้นะคะ แล้วถ้าเกิดว่าใครอยากร่วมบุญแล้วก็สามารถร่วมบุญกันมาได้ตามรายละเอียดที่แม่หมอให้ไว้ตั้งแต่ต้นคลิปได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้คงจะต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ